มา ต่อกัน หลังจากที่เช็คระบบต่างๆของเครื่องยนต์ให้เข้าที่เข้าทางแล้วนะ ทีนี้ก็มาเข้ามาสู่ขั้นตอนของการตั้งค่า ไอ้เซ็นเซอร์ต่างๆ เช่น เซนตั้งค่าเซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่ง เซนเซอร์ volume airflow แล้วก็ องศาจุดระเบิด แล้วก็ แรงดันเชื้อเพลิงอะไรประเภทนี้ มาดูกัน ตั้งค่าเซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่ง ก่อนอื่นเขาในคู่มือเขาบอกเขาจะให้ vacuum ตัวนี้เพื่อที่จะดึงไอ้ throttle opener ตัวนี้ถอยกลับไปแต่นี้เราไม่มีเครื่องทำ vac ใช่ไหมเราก็จะใช้วิธีถอดไอ้ ไอ้อะไรน็อตยันตัวนี้ออกเพื่อที่จะปล่อยให้ตัวนี้เขาพ้นระยะกัน นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราต้องถอดไอ้ตัวนี้ไอ้ dashpot ตัวนี้ออกก่อนนะแล้วก็เพื่อที่เราจะไอ้สอด feeler gauge ใส่เข้าไปตัว stopper ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวถอดก่อน เพื่อความสะดวกถอดท่อนี้ออกด้วย ก่อนนะนะแล้วก็ทีนี้ เราก็จะต้องตั้ง stopper ตัวนี้ให้ ลิ้นเร่งเขาปิดสนิทแต่ว่าเวลาเราเร่งไม่ไม่ฝืดไม่ติดไม่ขัดนะตั้งตัวนี้ไว้ให้ระยะให้ได้พอดีก่อนอันนี้อันนี้ผมตั้งไว้ได้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรา เตรียม เซ็นเซอร์เตรียมตั้งเซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งตัวนี้ ดึงปลั๊กของเซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งออกมานะแล้วก็ เสียบสายมิเตอร์ของเราที่ทำออกแบบมาเป็นพิเศษแบบนี้เสียบเข้าไป คู่บน ขั้ว อี หนึ่ง กับขั้ว ไอ ดี แอล ตามนี้เลยเสียบเข้าไป เดี๋ยวขอเล็งหน่อยนะมองไม่เห็น นะเสียบเข้าไปสองขั้วบนนะแถบบนด้านบนตัวนี้อ่าแล้วก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ วัดความต่อเนื่องโอห์มมิเตอร์แบบนี้ก็เอาแบบให้มันมีเสียงอะ อ่าเนี่ยถ้ามันต่อเนื่องเราจะได้ยินเสียง นะ อ่าเดี๋ยวเราก็มาตั้งกันเดี๋ยวเอา feeler gauge เบอร์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตรมา ใช้ feeler gauge เบอร์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตรเสียบเข้าไปตรง stopper นี้ เสียบเข้าไปตรงนี้นะ ระหว่าง stopper เนี่ย แล้วเราก็ มา ค่อยๆเลื่อนเซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่ง จนกว่าจะต่อเนื่องกันแล้วเราได้ยินเสียงตีดของมิเตอร์นะ อ่ะนี่ดังแล้วแล้วเราก็ ล็อกน็อตเลย อ่า ตรวจสอบด้วยการเสียบ feeler gauge เบอร์ แปดสิบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ อันนี้ในที่นี้ไม่มีก็เอา ห้าสิบ บวก สามสิบ เสียบเข้าไปที่ stopper จะต้องไม่ต่อเนื่อง โอเค นี่ได้แล้ว เอาเบอร์ แปดสิบ เสียบเข้าไป ไม่ต่อเนื่อง เป็นอันเสร็จสิ้นในการตั้งเซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งเดี๋ยวก็ ประกอบเข้าเข้าที่ ต่อไปตั้ง Throttle Opener โดย ใส่สกรูกลับเข้าไป แล้วขันดันเข้าไปจน ไม่มีเสียงดังหรือไม่ต่อเนื่อง อ่าตำแหน่งนี้โอ้อ่าแล้วอีกหน่อยอีกหน่อย อ่านี่ตำแหน่งนี้เอาที่ว่าไม่ต่อเนื่องกัน จนกว่าเขาจะไม่ต่อเนื่อง น่าน่าจะตำแหน่งนี้แหละ เงียบแล้ว อ่าโอเคเป็นอันล็อก ลืมบอกไปตอนตอนตั้งไอ้ Throttle Opener เอา feeler gauge ออกด้วย ใส่ dashpot แล้วก็ใส่สกรูตั้ง dashpot โดยตั้งให้กะระยะให้เขาชะลอไม่ให้ลิ้น กลับเร็วเกินไปเขาจะชะลอไว้นิดหนึ่ง แบบนี้ ใส่ท่อกรองอากาศกลับเข้าไป แบบนี้ ตรวจสอบแรงดันเชื้อเพลิงติดตั้งเกจวัดเข้ากับ ท่อ ใกล้ๆกับ regulate ทำเครื่องมือพิเศษขึ้นมานิดหนึ่ง อ่าแล้วก็ เสียบสายเปิดฝาตรวจสอบตรงนี้ออกมาเสียบสาย F เข้ากับขั้ว เอฟ พี กับบวก B ดังนี้ อย่างนี้ เสียบไว้แล้วก็ไปออนกุญแจ แรงดันจะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบสี่ พี เอส ไอ ซึ่งในที่นี้ก็ เกินค่าหรืออาจจะเป็นที่เกจก็ได้ ก็อยู่ในค่าปกติ ต่อไปดึงสายออก ดึงสายจ้ำออก แล้วสตาร์ทเครื่อง ติดเครื่องยนต์แล้วก็รอปล่อยให้เครื่องยนต์ถึงในตำแหน่งร้อนแล้วก็กลายเป็นรอบเดินเบาแล้วทีนี้ก็ ทดสอบอีกหนึ่งวิธีโดยการดึงท่อ vacuum ออกจาก regulate ค่าแรงดันเขาจะต้อง เพิ่มขึ้นใช่ไหมเพราะตอนนี้เขาลดลง ในที่นี้จะจำลองให้ดูชัดๆเพราะว่าท่อนี้เขาจะต้องผ่านการควบคุมด้วย สวิตช์ลม วี เอส วี อันนี้จะต่อตรงให้ดูเพื่อพิสูจน์กันให้เห็นชัดๆอ้าวนี่นะดึงออกรอบเดินเบา ดึงออกจะต้องแรงดันจะต้องเพิ่มขึ้น อ่านี่ดึงออกแล้วแรงดันเพิ่มขึ้น เสียบแรงดันจะต้องลดลง อ่าตามนี้ ก็อยู่ในค่ากำหนด ต่อไปเป็น ตั้งรอบเดินเบาในที่นี้เครื่องยนต์เริ่มร้อนถึงอุณหภูมิแล้ว รอบเดินเบาอยู่ค่ากำหนดเขาจะต้องอยู่ที่ แปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบบวกลบ ในที่นี้ให้ดูจาก ตัว Timing Light ก็ได้ประมาณ แปดร้อย แปดร้อยยี่สิบ ถ้าเราจะตั้งให้เพิ่มขึ้นอีกก็โดยการหมุนสกรู ตัวนี้คลายออกมาลองดูกันเอาที่ แปดร้อยห้าสิบก็แล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวจะหมุนหมุนสกรูถอยออก ดูที่รอบ อ่าขึ้นแล้ว เอาเลยไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงเอาลง อ่า มาเนี้ โอเค อ่าเอาละประมาณนี้ แปดร้อยแปดร้อยสี่สิบแปดร้อยห้าสิบอยู่แล้วเรานี้โอเคเป็นอันตั้งค่าเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการตั้งค่า ในส่วนอื่นต่อไป ตั้งค่า องศาจุดระเบิด ติดเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์อุ่นได้ถึงอุณหภูมิการทำงานแล้วก็เป็นรอบเดินเบาแล้วก็มา จ้ำขั้ว ที อี หนึ่งกับ อี หนึ่งเข้าด้วยกัน ตำแหน่งนี้ ที อี หนึ่งกับ อี หนึ่ง แล้วก็ ติดตั้ง Timing Light แล้วก็ส่องดูที่เขาก็เวียง องศาจุดระเบิดจะอยู่ที่ สิบองศาก่อนศูนย์ไต่บน อ่าซึ่งก็ตำแหน่งนี้ก็ตรงถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้อง ก็ คลายน็อตตัวนี้แล้วก็ ขยับสันจ่ายเอาในที่นี้ถูกต้องแล้วไม่ต้องทำ โอเค ลืมบอกไปแล้วก็ถอดสาย jumper ออกด้วย อ่า ตั้งค่า Airflow โดยใช้มิเตอร์ เอ่อตั้งค่าไว้ที่โวลต์ ดี ซี แต่จิ้มขั้วลบมิเตอร์เข้ากับขั้ว อี สอง ของ Airflow จิ้มขั้วบวกของมิเตอร์เข้ากับขั้ว วี เอส ของ Airflow ในรอบเดินเบา ค่าโวลต์จะต้องได้อยู่ระหว่าง สองจุดสาม โวลต์ถึง สองจุดแปด โวลต์ ถ้าไม่ได้ค่าให้ปรับตรงสกรูตรงนี้เดี๋ยวจะปรับให้ดูเป็นตัวอย่างดูว่าโวลต์เขาจะเปลี่ยนแปลงไหมเดี๋ยวจะหมุนลงไปให้สุดเลย อ่านี่ครับพอหมุนลงไปเริ่มหมุนลงไปโวลต์เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นไหมเหลือลดลงลดลงอ่าทีนี้ค่าที่เขากำหนดไว้ก็คือ สองจุดสาม ถึง สองจุดแปด ใช่ไหมใช่สิอ่าเราก็หมุนกลับขึ้นมานี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอ่าหมุนกลับขึ้นมาให้ได้ สองจุดสาม ถึง สองจุดแปด ใช่ไหมใช่ดิ โอเค อ่าค่อยๆหมุนขึ้นมา สองจุดสาม ถึง สองจุดแปด ตามนี้เลย อ่าเอาไว้ที่ สองจุดแปด นะอ่าตามนี้ โอเคเป็นอันเสร็จสิ้น ทีนี้เราก็มาทดสอบ ตอนเครื่องเย็นอยู่ว่าจะมีข้อแม้ตามที่เรา ทำกันไหมเช่นอ่าตอนนี้อุณหภูมิของเครื่องยนต์อยู่ที่ ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะออนกุญแจให้ดู นี่นะอ่าออนกุญแจแล้ว อ่านี่นะอุณหภูมิยังไม่ขึ้นนะยังไม่ได้ติดเครื่องเลยอ่านี่ตามนี้ เดี๋ยวเรามา วัดอุณหภูมิ ที่ตัวหม้อน้ำให้ดูกันก่อน เพื่อที่จะยืนยันว่ายังไม่ได้ติดเครื่องเลยเดี๋ยวจะให้ดูอุณหภูมิน้ำ เปิดฝาหม้อน้ำก่อน แบบนี้ นะเปิดไว้อย่างนี้แล้วก็เอาเทอร์โมมิเตอร์มานี่นะ อ่าตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ อ่าจุ่มไปนี่นะ อุณหภูมิน้ำ ยังอยู่แค่นี้อยู่นะสามสิบองศาเซลเซียส อ่าต่อไป อ่าแตะที่ตัวเครื่องให้ดูเลยอ่ามาตัวเครื่องตัว ตรงไหนดีอ่าตรงนี้ อ่าตรงเรือลิ้นเร่งก็ได้อ่า นี่นะเครื่องยังเย็นอยู่นะมาเดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูกันว่าเครื่องจะ warm up ให้ไหม หรือ ติดหรือไม่ <laughs> เดี๋ยวปิดฝาหม้อน้ำก่อน มาสตาร์ทดูกัน อ่าดูที่วัดรอบนะครับอ่าเขาก็ warm ให้นิดนึง อ่าเกือบเกือบพัน เดี๋ยวมาดูด้วยไอ้นั่นดีกว่าดูด้วยรอบของที่ดูจาก Timing Light กันจะชัดเจนหน่อยหนึ่ง อ่านี่นะครับตอนนี้ดูรอบจาก Timing Light ก็พันฝ่ารอบ ก็แสดงว่าเอ่อเครื่องยนต์เขา warm up ให้ทีนี้เดี๋ยวเราก็รอให้เครื่องยนต์ได้อุณหภูมิการทำงานดูว่าเขาจะลดลงมาใน รอบเดินเบาให้เราไหม อ่ารอสักครู่ เดี๋ยวพามาดูที่ปลายท่อดูซิว่ามีไอน้ำเกาะไหม อ่ามีนะครับมีไอน้ำเกาะนะ อ่านี่ อ่าก็ถือว่าออกซิเจนเซนเซอร์ทำงาน นี่มีน้ำ โอเคมีไอน้ำเกาะ อ่าทีนี้พออุณหภูมิเขา เริ่มขึ้นถึงจุดการทำงานของเขาแล้วรอบเครื่องก็จะกลับมาเป็นรอบเดินเบาให้อ่าเดี๋ยวไปดูที่ Timing Light อ่านี่ที่ Timing Light ก็ค่อยๆลดลงมาแล้วอ่าเห็นไหมเป็นแปดร้อยกว่ารอบแล้ว อ่าตามนั้นถือว่า เข้าเกณฑ์การทำงานของระบบแล้วอ่าทีนี้ก็ถือว่าใช้ได้ต่อไปก็ลองเร่งรอบเครื่องให้ดูกันหน่อยนะ อ่ารอบเครื่องขึ้นเร่งได้ อ่าต่อไปก็เดี๋ยวจะ ถอดหัวเทียนมาดูว่าสีหัวเทียนเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ถอดหัวเทียนออกมาดูสีกันก่อนว่าเป็นยังไง ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นกัน หัวเทียนดำหรือหัวเทียนไม่ดำ อืม โอเคครับ แค่นี้ก็เอาแล้วนะครับเนาะ อ่าเป็นอันว่า จบเสร็จสิ้นอ่าเดี๋ยวติดเครื่องเดินเบาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ใส่กลับเข้าไปก่อน อ่ามาครับติดเครื่องแล้วตอนนี้เครื่องน้ำมันร้อนแล้วกลายเป็นรอบเดินเบาแล้ว เอาละครับโอเคเนาะ แค่นี้แล้วเนาะเครื่อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองเบิ้ลเบิ้ลเครื่องให้ดูกัน เป็นได้ไหม โอเค เอาละเนาะแค่นี้แล้วเนาะ อ่า จบสิ้นกระบวนความ